สวัสดีครับ วันนี้รีวิวมีดหนึ่งเล่มนะครับผม เป็นมีดพกนะครับ ด้ามเขาควายนะครับ เงาสวยมากเลยนะครับ เขาควายดำปักหมุดทองเหลืองนะครับ ฝักไม้พยุงนะครับ พยุงลายไฟ เป็นเหล็กสปริงเพลากลมนะครับ ตรงสันทำคมหลอกนะครับ เล่มนี้ทำเป็นคออินทิกันนะครับ ใบยาว สี่จุดสอง นิ้วนะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว สันหนา ห้า มิลนะครับ ด้ามเขาควายสวยๆเลยนะครับ ดำเงา ด้ามยาว สี่จุดห้า นิ้วครับ มาพร้อมฝักไม้พยูงนะครับ เล่มนี้นะครับ ราคา สามพัน รวมส่งนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ